ครับมื้อนี้วันที่ 17 มิถุนายน 2564 ครับมื้อนี้ครับวันพฤหัสบดีครับมื้อนี้ครับ ผมก็ได้นำรถปั่นดินมาของ พ่อเจริญพัฒนาครับของเฮียตุ้ยครับ แต่ว่าคันนี้ของ คนขับก็คือบ่าวแบงโลงแก๊สครับ มื้อนี้มาปั่นดินอยู่นอกบ้านแมดครับ มื้อนี้มาปั่นดินท่ามกลางบรรยากาศดีดีครับฝนตกฝนครึ้มครับแดดออกแน่ครับ นี่ครับอยู่สะพานลอยครับ เพราะว่าผู้หาปลาเพิ่นก็มาหาครับบ่ฮู้ว่าปลาสิมีบ่ครับ เพราะว่าน้ำมันไหลเหลือเกินครับ ครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ก้อนคำอีสานแม่เด้อครับ ผู้ใดสิไปติดต่อเพิ่นไปเกี่ยวข้าวปั้นดินตีดินให้กะเพิ่นมีรถบริการฮอดที่ฮอดหม่องครับพี่น้องครับ ราคาก็ตามปกติครับ บ่ได้คิดค่าขนส่งเด้อครับคิดแต่ค่าเกี่ยวค่าปั้นดินตีดินเท่านั้นครับ